ครับผมตอนนี้ก็เที่ยงพอดีเป๊ะเลยนะครับผมก็จบไปกับครึ่งวันแรกนะครับผมได้ปลาก็พอสมควรเลยนะครับช่อนงูเห่าเราก็เจอแล้วชะโดเราก็ได้แล้วช่อนเราก็ได้แล้วก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะพักผ่อนเดี๋ยวเราก็เข้าไปกินข้าวรับประทานอาหารแล้วก็พักผ่อนลมก็เริ่มแรงแล้วครับแดดเริ่มร้อนเดี๋ยวออกอีกทีก็น่าจะบ่าย 2:30นะครับสำหรับช่วงบ่ายโอเคยังไงเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วเจอกันตอนบ่ายเลยโอเค ไหนวะ เนิดเดียว เริ่มแล้ว
ตบเหรอ
เริ่มตบแล้ว คิดตรงนี้ครับ เริ่มโมโหแล้ว
โดนเว้ย
มันเริ่มโมโหแล้ว โดนลง เบบี้ ที่รัก มันพลาดน้ำมือเราไม่ได้ใช่ไหมต้น สู้ข้างหน้าเลย ตองคิง อ๋อแล้วมันต้องมาสู้ตรงนี้ ตัวนี้น่าจะมี5 โลแน่นอน อ๋อ ทีมได้ว่าซิเลียน5 โลมีแน่สาม
ใหญ่
อันนี้แหละ สั่งทุกหวิง
แรงดีด้วย
นี่นะครับ โอ้โหเหลือเงี้ยงเดียวแล้ว มาถ่ายรูปหน่อยเร็ว เบบี้ เสียปลาได้ต้นไม่เป็นไร ไม่ต้องถ่ายแต่คนอย่างเดียวนะครับ ทางกล้องมือใหม่ครับอยู่ตรงนี้แหละ มา สองแรง เยอะนะสาม ช้อนตูดนะ โอเคเราปล่อยได้ เราเคลียร์เบรกให้เรียบร้อยแล้วช้อนตูดนะ ช้อนตูดนะ เย้ สโลว์ Big size คาโลแข้งอีกแล้วครับ นี่แหละครับมนต์เสน่ห์กับชโด big game แบบนี้ครับ คาโลแข้งสีเขียวนะครับ ไซส์ใหญ่แบบนี้ เดี๋ยวรีบถ่ายรูปก็รีบปล่อยมันไปครับไม่อยากเอาไว้นานเลย นี่ เดี๋ยวแผนก่อน คาโลแข้ง สุดยอดครับ เมื่อกี้เราก็ตีตื้อตื้อตื้อไปเรื่อยๆจนมันตบครับพอมันโมโหเท่านั้นแหละเสร็จแล้วครับหมุนช้าๆเลย ตัวนี้น่าจะมี6 กิโล6 กิโล turn ครับ หนักมาก6 กิโลไม่เวอร์เลยนะแบบไม่เวอร์เลย สุดยอดเดี๋ยวจะรีบปล่อยมันไป โอเค ยังใหญ่ครับไซส์นี้ มี6 โลครึ่งนะครับ6 โล up ปล่อยให้ไปเลี้ยงลูกต่อ ครับ gripper มาก่อน อย่างใหญ่ครับ รีบปล่อยมันไป เข้ามาอยู่ตรงนี้ครับสายพันธุ์ดุๆแบบนี้ ต้องอนุรักษ์ไว้เล่นกันทุกปี ทุกปี yes